โอ้ผู้อันเสื่อนไฟมาแล้วพี่น้องคุณ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปอยู่ไกลก่อนเด้อ พี่น้อง เอออย่าฝ่าอย่าฝ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนโอเคครับผมพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ ท่อขนาดท่อขนาดหนึ่งนิ้วความยาวสามสิบสองเส้นสองหูจุดค่าฐานนะครับพี่น้องนี่ พร้อมแล้ววะ มันบ่เกี่ยวหรอกว่าจะติดสองหูมันสิขับไปเองมัน ผู้ดูผู้ชมพร้อมสามสองหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องพร้อมเฮารอเล่นกินคือเก่าครับผมมื้อนี้ นี่ครับพระเอกมื้อนี้ <laughs> นี่ครับ สิงโดมควรนี่ครับสร้างไงเฮาเขามาแล้วครับมื้อนี้ นี่เพิ่นสิเฮ็ดตะไลท่อหนึ่งนิ้วนะครับพี่น้องนี่ ท่อหนึ่งนิ้วสองหูจุดใส่ฐานนะครับ เอฟ ซี ขอมานะครับนี่ สร้างอ้อยมาพอดีเลย เดี๋ยวจัดให้ว่าซั่นนะครับนี่ ตอกเอานะครับบ่ต้องอัดเฮาไปเบิ่งว่าท่อนิ้วตอกเอามันสิเป็นจังไดพี่น้องนะครับ มันสิพอขึ้นบ่นะครับเพราะว่าส่วนมากเฮามีแตอัดเอานะครับ ถ้าขึ้นก็ถือว่า ดีนะครับถ้าบ่ขึ้นก็ถือว่าปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับพี่น้องบ่เป็นหยังนะครับเป็นการเรียนรู้นะครับ ตัวนี้ลองเบิ่งไขข้อสงสัยจากของนำนะครับว่า จำเป็นบ่ว่าท่อนิ้วหนึงนี่ต้องอัดเอาอย่างเดียวนะครับนี่แหละครับโจทย์มื้อนี้นะครับโจทย์โจทย์ นี่ครับใส่เบิดแห้งเบิดเหือลวดนี่ สากไม้นะครับนี่ขนาดสามสิบ ห้าเส้นนะครับ วงฟิวเจอร์บอร์ดพี่น้องพี่ สร้างกะทิเพิ่นกำลังเฮ็ด สูตรโคงเฮ็ดจังไดครับสร้างครับสูตรสูตรโคงไหม
อุ้ยยังครับ
ฮะ
หัวหัวไปเห็นแล้ว
บรรยากาศกระจิตรอสิงแต๊ดแต๊ดนะครับ บ่ต้องห้องข้างในนะครับพี่น้องสังกะสีนะครับเอาแบบเปลือยเลยนะครับนี่ เพิ่นบ่ได้ห้องนะครับเพิ่นจะห้องแต่ข้างนอกห้องหู้จุดนะครับเพราะว่าสองหู้น่าจะระบายทันนะครับพี่น้อง หู้เฮาก็จะแท่งหกมิลนะครับ โอเคครับผมพี่น้องให้สร้างอ้อยอัดเถียดเข้าโกงนะครับเราไปรอชมการจุดนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับตะไล ขนาดนิ้วหนึ่งความยาวสามสิบสองเส้นนะครับจุดบนฐานนะครับสองหู้ครับพี่น้องมื้อนี้ จัดให้ เอฟ ซี ตามคำขอนะครับที่เพิ่นขอมาว่าเฮ็ดตะไลนิ้วหนึ่งจุดค่าฐานในเบื้องแน่นะครับ แล้วก็ขอตะไลนิ้วหนึ่งสองหู้แน่นะครับ นี่นะครับมื้อนี้จัดให้ครบนะครับโตดเลยนะครับบังนี้ คู่หูคู่สี่เพิ่นนะครับ สร้างจอมหัวคือเก่าหั่นละหันตั้งนั้นก็ตำปกๆกันละ คันเฮ็ดแนวหนึ่งก็ไปเฮ็ดแนวหนึ่งนี่ โอ้ยมันเป็นสไตล์เพิ่นครับหัน
มือได้ดวงมือได้ดวง มือกูหรอกเล็บแตกเด่น อืมอืมอืม เบาๆก็ได้เยอะ สนใจดิ
โอ้มันงามเลย
ออกลองดูกันแล้วไม่ต้องสนใจ ยิดดิล่ะ บุเกี่ยวเลยถึงเนาะ ตามไปเลย
ครับเป็นกำลังเขาคงโคค้าเพิ่น
อืม
เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไว้แล้วบาดนี้ <laughs> โอ้บิดเลยบัดนี้ เอาครับผมพี่น้องก่อนส้มตะไลครับ มาส้มบังไฟหลอก <laughs> บังไฟดอกกันปลากระป๋องครับพี่น้องสูตรใหม่ของสร้างกะทิครับ เจาะตั้งแต่ปากฮอดก้นครับผมทะลุเถือดไปเลย สูตรแท่งหูนะครับ นี่เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับว่าจะเป็นยังไง
โอ้ยหาแต่แนวใครทางให้ผมลง
เพิ่นคือคนมาใหม่ครับว่างั้นนี่ ตอนที่ไปเจาะวัดแล้ววัดอีกดอกสวรรค์ ผมเบิ่งจังหวะเพิ่น <laughs> บ่แจ้งมาโอ้ยสอดว่าซั่นโอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ บังไฟดอกสร้างที่ครับพี่น้อง หลังจากเดินทางมาสามใส่นะครับพี่น้องอ่ะคือเก่านะครับ ต่อไปเป็นใส่ที่สี่ครับผม เฮ้อเสียงคือๆอยู่ โอ้ยเป็นละบาทนี่ เบิดล่ะ มาแล้วครับพี่น้องดอกมาแล้วครับ ต้องย่อยต้องย่อยต้องย่อย มาทานพี่น้องนี่มาทานนี่เขาครับผม มาทานนี่นี่นี่ปลาป๋องเฮามาทานนี่เขาครับนี่ อ่านี่ครับมาทานแล้วนี่ เรียบร้อยดี โอเคครับผมพี่น้องซี่ใส่ครับสร้างกะที่ครับผม เดี๋ยวเรารอชมตะไลจุดใส่ฐานครับของสร้างอ้อยบานนี่โอเคครับผมพี่น้องฐานจุดนะครับนี่โอ้ยมาเฮ็ดสูงเถอะเว้ย
ยังเบิ่งง่ายครับ
ยังเบิ่งง่าย โอ้ผู้อันเสื่อนไฟมาแล้วพี่น้องพูด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาไปอยู่ไกลๆก่อนเด้อ นี่ครับพี่น้องนี่
ถือข้างเลย
เอออย่าฝ่าอย่าฝ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนโอเคครับผมพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ ท่อขนาดหนึ่งนิ้วความยาวสามสิบสองเส้นสองหูจุดค่าฐานนะครับพี่น้องนี่ พร้อมแล้ววะ มันบ่เกี่ยวดอกว่าจะติดสองหูมันสิขับไปเองมัน ผู้ดูผู้ชมพร้อมสามสองหนึ่ง ว้าวว้าวมาตรฐานเลยเว้ย กงหักอีพอจะสิติดติวหันบังไฟมันสิขึ้นอยู่ กงไม่หน้ามาบ่เรา
เอากิ้วใส่กูยังวะ
นี่ครับเป็นไงครับสองสายเพิ่นเป็นยังไงเนาะ เป็นไงครับสูตรเท่าสูตรเท่าครับเกิดจากยังครับ
คงหาครับคงหา แต่แล้วมักง่ายบ่ครับมักกิ้วใส่
นี่นี่กงหักมันต้องใส่ติว
นี่สูงกว่าไฟ
เฮ็ดอีกเฮ็ดอีกเฮ็ดอีก นี่ครับพี่น้องสาเหตุบ่ต้องอธิบายนะครับบังไฟเดินกำลังได้นะครับ ไปรอดอยู่นะครับ นี่เบื้องจากอาการนะครับ แต่ว่ากงหักนะครับเพิ่นบ่ใส่ติวนี่ นี่ครับนี่ หักแปลงแงงนี่พี่น้องนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นแก้มือให้ไหมครับพี่น้องมือหน้ามือในบุละ นี่ครับเป็นตะไลขนาดหนึ่งนิ้ว ความยาวสามสิบสองเซนกงฟิวเจอร์บอร์ดเพราะบ่มีติวครับนี่ ปัญหาเกิดคิดว่าจะรอดบ่รอดนะครับ โอเคครับผมพี่น้อง ถือว่าเฮ็ดให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมนะครับก็เกิดปัญหาเกิดปัญหาเฮาก็เก็บไปแก้ไขพัฒนาปรับปรุงนะครับ เพื่อให้มันดีขึ้นนะครับพี่น้อง ช่องเลาะเล่นกินก็ขอสืบสานเพลงอีสานบ้านเฮาไว้นะครับในการเฮ็ดบั้งไฟตะไลนะครับพี่น้องนี่ บั้งไฟอีสานเฮาครับผมพบกันคลิปหน้าผมพี่น้องสวัสดีครับมาทาน อยู่บ่ได้พี่น้องตะไลบ่ขึ้นยังมาต่ออีกครับบั้งไฟดอก <laughs> อยู่บ่ได้แล้วสร้างอ้อย อืม เอาเบิ้งบานนี่
เบาเบาเบา เบาเบา
นอนบ่หลับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ่ขึ้นเพิ่นพลาดครับตะไล
เที่ยวเที่ยวออกยิงจะเขา
สองเสือลายเบิด <laughs> คุมเมียนไฟดอกวะ <laughs> นี่
อุ้ย
อืม ระวังมันสู้ก่อนเด้ครับ
หูคนใหญ่เต็ม
<laughs> จังได๋เบิ่งโดน
โอ้ยดอกพุ่มดอกพุ่ม อยู่นั่นนั่นอยู่นั่น หูคนใหญ่เต็มหู
ดอกพุ่มนี่รุ่นนี่
บ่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  อุ้ยไปกินดินมาจักเลย
แล้วละ
เอาอีก อีกหน่อยนึงเกิดเดียวเกิดเดียว พอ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 
ลงไป
พอพอ นั่นคือขี้ดินแหละ
นี่ครับเพิ่นว่างยากันแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าสิปิดคลิปบ่ได้ว่าจะนอนบ่หลับ ดมอีกก่อนควร
กูเอาโหลดได้
ไปครับไปอยู่เท่าบ้าน เอาละครับ สูตรมักง่ายครับไปอีกแล้วสร้างอ้อย บ่ตำฮอดมือท้องครับพี่น้องเอายูยูจูโลดว่าซั่นเขาเขาเพิ่นว่า ตุ้ม
บ่มี
โอ้
แตกร้องเนี่ยแตก
โอ้
มาถ่าย
โอ้ไว้ก่อนไว้ก่อน โอ้ ไปย่างพี่น้อง โอ้มาทาน
มาตรฐาน
ไว้ก่อน ไว้ก่อนแดงดอกนาดีอยู่ดอกนาดีอยู่ โอเคครับผมนอนรับละสร้างอ้อยบานนี้พี่น้องนี่ นอนรับแล้วบานนี้ครับ <coughs> โอเคครับผมพี่น้องปิดคลิปบานนี้ เดือกดื่นแล้วครับไปนอนครับผมฝันดีคู่คู่คนมันมานวันที่หนึ่งครับผมสวัสดีครับ